สบายดี อี พี สองแล้วกันพี่น้องยังอยู่กับผักกาดซ้อมคือเก่าพี่น้องเอ๋ย อันนี้ อันนี้ของเจ๊นาวเนาะต้นใหญ่ๆอวบๆเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของ ลูกค้าได้แล้วนะครับทุกคนสี่มัดวันนี้ นี่ สี่มัดเอาเดี๋ยวเอาตัวที่ไม่ค่อยมีดอก เนาะ หมดไปแล้วสี่มัดทุกคนสี่สิบบาท ตามสิกินพี่น้องเอ้ยอย่าไปปลูกให้มันยาก นี่ถุงเบอเริ่มเพิ่ม สี่สิบบาท เนาะก็เหลืออีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เหลือแปดสิบวันนี้ก็เท่ากับว่าได้แค่ร้อยยี่สิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิลงไปส่งผักพี่น้องว่าผลตอบรับจากลูกค้าว่าจั่งใดเนาะ
ไปส่งผักลูกค้ากันจ้ะทุกคน สวัสดีเด้อ สบายดีทุกคนเด้
สบายดีพี่น้องสบายดี
อ
อี พี สองไปส่งผัก โอ้มีเสียงดัง
ดอกดาวเรืองกำลังสวยงาม ไป
พิเศษ พิเศษกำ
เสร็จกำหนึ่งในสิได้ เฮิรนเราอยู่สิเหรอ แม่นติ มาส่งผัก เขาเฮ็ดหยังเขาได้ลูกบ่
ขายเครื่อง
เว้า
ฮะ
อืม
อันนี้ไปส่งก่อนพี่น้อง
จ๊ะเอ๋
ยาย เอาฟางมาให้ไอ้แขกเนี่ย
เงินก่อนไป
ดีไปตามพี่สาวก่อน
นั่นแหละเจ้าก็บอกไปเรื่องของ
โอ้โหบ่มีไข่
<laughs>
ไม่น้อยว่ายายจะพูดมาทำไม่ได้โลด
เดี๋ยวมาส่งเนาะ สามสี่มัดบ่
สี่มัด
มีเงินทอนบ่ไปร้อย
มีปะ
ฮอดบ่
ที่ห้าที่แตกนี่แหละ
แต่งลำเราก็ได้
เอาไปป้าไปได้มีน้อยเลยเลยอย่าว่ามาให้กูแล้วกูคาดเห็น
เอา
มันก็ไปป้าให้น้อยแล้วไปตะกี้กันยังไม่ได้เงินเนาะ
แตกเงินแน่นะคะ
ผักกาดบ่อันนี้นะ
กัดซ้อม กัดดอก
เป็นสักชื่อ
ป้าอยู่ไหนบ่พี่
กี้มึงอย่ามาโจเล่
นิวยังบ่ตื่นเหรอ
ฮะ
นิว อ่าเฮ้ย
สลมุน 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 กี้
ได้อีก
เป็นนำมากวยมาให้ไอ้นิว
หู หู ห
เสือกระตีน
ู สวัสดีปะลุงไหม มันก็ตื่นบ่เออเอามากวนนี่ อืมเอา เมียดิ เงินครัวคือบ่ได้เลยเจ้า ไปเอาไปไว้เงินครัว
<laughs>
เด็กก่อนเก็บ
ฮะ
เอา โอ้ย ยังไง อ้าว หนึ่งมา
โอ้ ต้องเอามากินกับจำปานะว่า
เดี๋ยว
<laughs>
พักกันเอาไปสอนเอาป่ามาจ้ำได้อันนั้นนะ
เออหนึ่งสองสามสี่หก
สี่ห้าต้นสิบบาท
หนึ่งมา คอยว่าน้ำ
สบายดีพี่น้อง
เขาสีมากแบบนี้
กันนั้นแล้วจังหวัดบ้านนี้โจ้งของมันสูงๆก่อนคันนั้นก็ได้
สิพากันไปใส่มา
นะเว้ยสิไปขายค่ะ
ขายผักบ่
เออบางคนน่ะสีมากแบบนี้แต่สำหรับคนน่ะเขาสีมากแบบนี้
อัพ
จะว่าอะไร คักนะ
อืมเองกับบ่มักอันนี้ยาวเด้อเองมักซ้ำ
นะ
แก่แล้วก็บ่แซ่บซ้ำนี่มันพอดีนี่ลวกนะ
เออ
บ่ได้ตัวเคี้ยวเนี่ยมันบ่ได้
ขอบใจละลายเฮ้ย
บ่ได้บ่ได้คือต้นข้าวที่อัน
ฮึคือกันนั่นแหละ อันนี้เราไปลวกตัวก้านใหญ่ๆนะมันสิแซ่บ
อันนี้ไง
มันหวานๆ
เมื่อเช้านี่เองป่นโคบอยู่พอดีแล้ว
อืม
ยังอยู่สิไปกิน
<laughs> เขาสั่งพักหกสิบบาทบรรณวากเลยไปส่ง
ไปเดี๋ยวเราสิไป เราสิไปส่งผักแล้วก็ตัวที่มันเหลือเราก็สิไปเลาะขายเลย เพราะว่าผักมันสิบกว่าบาท
ของไผไผไปส่งให้ไผ
อันมันว่า
อืม
ไอ้แขกก็สี่สิบบาท
แขกสี่สิบ
เพิ่นสิคือคือกินหลายแท้
จักแรกเลย แต่ที่มันงามเดี๋ยวเรามาซื้อใส่ตู้ไว้มึง <laughs> ไปพี่น้องเราไปหาขายผักกัน
อันโฮดแล้วเมื่อวานนี่นะ
เพิ่นนำมาขายฮอตพี่ ย่างข้ามครัวผัดเกิบคาด <laughs> ป้าเหมาขนาดเนาะขี้แกบนี่ <laughs> ขี้งัวแล้วหลายเลย <laughs> เพิ่นนำมาขายฮอดบ่อนนั้น เอาควาดเอาขี้แกบนี่ครับ
โอ้ยน้องผมต้องอยาก ได้มาเติม เบิดแล้ว
หาถุงด้วยซะ
รักแท้
บ่เอ้ยนั่นล่ะสั่งมันยังอยู่ซะคือว่าสั่งหกสิบบาท
ได้ช่าง
<laughs> มันน่ะว่าสั่ง
บอกว่าเนาะซะแล้ว
<laughs>
เขาสั่งหกสิบบาทนะ
นะ
เขาต้องว่าสั่งนะ
ได้ซ้ำ
จะอย่าเว้าเด้อเขาเขาเบิ่งคลิปอยู่
โอ้ยเนาะพ่ออยู่ดอก
ไปไปเอาถุงมาให้ลาวเลย ขายหมดไปแล้วสี่ห้ามัด
เบิดไปเรียนพี่น้องแล้วแต่ออเดอร์
<laughs> เหลือแต่เหลือแต่ออเดอร์อันแม่ยาเบ้าอาร์ตเนาะเดี๋ยวลงไปบ้านนาวาพุ่นละทุกคน ไป ละตุยคือสิบ่อยู่เฮือนนะละตุย เราตื่นแล้วเราสิลงไปอัน หดสวนพอกสวนผักเราพุ่นเราว่าเมื่อวานนี่
เงื่อน
แม่ใหญ่นกน้อย
ไปเงื่อน
บ่ไปเฮือนละตุยบ่
ข้าวก่อนเลย สายคุณยายนกน้อยอยู่สาย
มาไหม มันไปห้าที่ตกแล้ว
นั่น
ฮะ
มาห้าที่ตกอะไรเอ็ดปะ
ผักมาส่ง
เออ กลับไปห้าที่ตกมึงไออยู่มึงไอมันไปไปแล้วอืม
นี่เราอยู่สายจ้ะ
มันลกมาหมดนะเออ
มันมาลัด
เพราะมันวัดดีนะตี้มีน่าจะเก่ามาแต่ว่าวัดดีมันยกมือจับปั๊บหลุดเลยพวกมันอันนะ
ใช่ละอยู่ในบ่เราอยู่ในบ่
พวกมันฉลาด ไอ้มันหนึ่งไปผู้ พัดเปิ้ล
อากาศซ้อม
เออ
แล้วสั่งไว้ห้าสิบบาท
เออเขาสั่งมาแล้วบ่
เงินสร้างแล้วหกสิบบาท
เออ ถ้ามาจึงเอาเนาะ
เออได้ที่ไปอยู่ในห้างสวยๆนี่
เออ เดี๋ยวเขาเขานั่นนี่
เดี๋ยวใส่ถุงหน่อยให้ก็ได้ ถุงใหญ่เนี่ยฮะยากเนี่ย
ชินเดอ
เจ้าปูบ่นี่นะ
แม่น
โอ้มัน
คือว่ามันเถอะ
มาพี่ก็ไปหาขุด
คือว่ามันเถอะนะคะ โอ้โห
มาพี่จะหาขุดเขตมาให้อยู่คุณบ่ กบบ่
มาน้อยสิ อีหยังก็เพิ่นอีเคอรี่
ขาย ขายทุกอย่าง
เคอรี่
ต้องไปวิทางหนึ่ง
อือฮึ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  เหลือจักกำบ่เหลือสิ
แล้วหกกำ
ออกออก
สาม ตัวนี้คือรูทจ้ะ รูทไปยามั้ย สี่ ไปได้ไปเลย ตัวนี้
คือจะเห็นมันย่างมันสุดท้ายใช่ไหมอืมหุ่น
ตื่นๆน่ะไปแล้วบ่
ลาดมา เห็นเป็นย่างมันจัง
ไปแล้ว
คือจังว่าเบิ่งนะแน่นไปอยู่
เอาไปสวนผักเราแหละ
เออคือจะมีห้อยเจาะไปอยู่ เบิ่งแล้วคือลาวแล้ว
อืม
เอาไก่ หมดแล้ว ขายง่ายเนาะ
เอาไปหาตุ้ยๆบัดนี้
นะคะตุ้ยๆพี่น้องเอ้ย
อยู่สวนผักพู้นแหละ
เกลี้ยง ไม่เหลือเลยนะฮะ กูวะ ครับ
เพิ่นอยากได้แหละเนาะ
จะสร้าง ไปปะไปยุ่งกูปะ
ตอนยังน้อยเป็นตาแพงตาแพง มันเป็นหมาเตะ
มาหน่อยมาเตี้ยตะปุ๊บ มันยังน้อยโลบ่เกี่ยวมันสิรอด
บ่
ข้อบาดข้อเปื่อยอยู่
โชว์ให้บ้างฮะเออ
บ่ซ้อนเอายาเหล่ท่าให้ว่าซั่น เศร้าหมอก็ได้ ไป
ตามหาแม่นางฮงบง แม่นางฮงบงเพิ่นไปก่อนเราก็สิตามหลังเพิ่นไปเนาะ
พอดีเฮามาส่งพักให้ยายนกน้อย แล้วก็ ออกไป สวนมัน หน่อย บ้าน
เราจะไปปิกนิกที่บ้านอาร์ตวันนี้ ว้าวสิ
มากับ มันกันเนาะ พักมันมาแม่มันบ่แม่นอะ แต่ว่ามันได้กับ
แต่ว่าเขาเขากำลังจะปลูกอยู่แต่ว่ามันบ่ทันเป็นซอกคือของเราอะนะ ของเราใหญ่ก่อนเราก็ขายก่อน
ปลูกก่อนได้ขายก่อนได้เปรียบเนาะ
อีตลาดน้อยเขาขายก่อนเจ้าอีก
ขายก่อน
ผักมาโซดบ่ ผักแห้งคืนผักสะค่อยผักโซด ก็เลยว่าเออมันก็หวานเนาะ บางคนก็สิว่าเออมักส้มยาวๆแบบแก่ๆจักหน่อยอันนี้สำหรับข้อยเด้อ กินแซ่บซ้ำนี่น่ะ
เฮ้ย เจ้าสิการันตีได้บ่ว่าเจ้าบ่ทันได้กิน
จักเขาก็มีทันซีม ผู้เจ้าบ่ทันกินเด้อขายก่อน
ขายก่อน
ลูกค้าต้องกินมาก่อนเฮา ขายก่อนขายก่อนนี่อัน รถจกเทาอันนี้ก็จะแม่นว่าขายดีพู้เอ้า ใส่
โอ้ยเข้าบ่ได
เข้าบ่ได้
้
โอ้ยผู้
เข้าอยู่ซ้าย นางย่างออกมาเด้อ
จะแม่นว่าเพิ่นโชว์ซิกแพ็ก
นางย่างออกมาเด้อเปิดประตูรั้วให้หน่อย
เปิดประตูอัตโนมัติ เฮ็ดไปทำเป็นนุ่งเสื้อโอ้ย
เปิดไม่เฮ้ยทางนอก
ดีแล้วค่อยถ่ายพระเจ้าหลายๆนั่น
หุ่นน่ะหุ่นน่ะหุ่นน่ะ เปิดไม่ไงเปิด มื้อนี้เพิ่น
พ่อแต่เปิดผ้าม่านกลาง
เอฟ ซี บอกว่าป๊าดประตูอะเอ้ยประตูอัน หัวเจ๊ตุ้ยตุ้ยคือหลายสั้นหลายลอกแท้คะ
ว่าแต่ยังบ่อยู่มาเด้อจ้ากัดอีละบ่ วันนี้ยังบ่ทันได้เรียก
อืม
สวัสดีจ้า
โอ้สิยินแต่เสียงอัน รถนี่เด้อพี่น้องบึนบันบึนบัน ไปเลาะขายผัก แล้วก็ลงมาเลย
ไปจังหมื่น ไอ้ยายน้อยบ่อยู่
ยายน้องน้อยบ่อยู
อีไอ้นั่นดิ
่
จักเราสร้างหกสิบบาทหรือบ่
เอ้าลูกชายเราบอกว่าหกสิบ
หกสิบบาทแล้วลูกชายเราบอกเลย
เออ หาเบ้า
บ่อยู่แล้วบ่ได้ให้บ่
ยัง
ยายออกมาจากไหนมา
เออ
เออจะมองไปตรงแห้งในบางนี้ โอ้ยต้องแห้งเลยจ้ะ
น้ำหมอกตกแห้งเลยเฮ้ยผักเขาจะงาม อืม นางคนนานผักพี่น้อง
พักกระเทียมคอย
โอ้ ทีมคอย
ยายไม่ได้ยอมมา
แม่นบ่
แม่นเด้อ
หืม
ตัวบอลทันตัดกับบ่ตัดแต่มันมาตั้งกันยังบ่ได้ขึ้นอยู่ตัวบอลตัดตัด
เจ้าประธานโฮสต์บ่มื้อนี้
อ๋อเฮ็ดอันนี้ก่อน
เออ
ยังมันไปแล้วอีก
กระเทียมพี่น้อง
แล้วก็ชาวบ้านนาคำมานี่ก็จะไป
ผู้สาวปานคำสิมาเอาบ่
ไม่คอยว่าสิไปครับเพิ่นก็ยังมาเอาเฮ้ยแล้วแต่แล้ว
เนาะ เพิ่นเป็น ผู้ขับรถ อันนี้คือตัวที่เฮาตัด
ตัวที่ตัดหัว
กับตัวบ่ทันตัดบ่ทันออกซ้ำ
ตัวบทันตัดหัวกำลังแท่งนี่
เป็นได้ละตัวเจ้ามีแต่ยามันเน่านี่
เออออกโบ้จะไม่เป็นเงินครับ
ผักนะ
ออกแล้วออกแล้ว
นอนหลับละติ
เออ
ตะกี้ตะกี้น่ะเพิ่นนอนบ่หลับพี่น้องเพิ่นย้านผักอันเพิ่นเน่าเพิ่นว่า นี่มันขึ้นแล้วมันขึ้นไวเพราะว่าเราตัดเราตัดปลายมันออกมันก็ขึ้นไวปวดๆ
เออพวกเราอ้อไว้เนาะ อ่ะคือว่าติดตัวบ้านแล้วเนี่ยมันที่โพดเบิ่ง
โอ้
ยัง
อยากจะมันที่โพด
พอดีแหละ
พอดีบ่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 ถี่ปานใดดอก
นี่แต่ว่าเรานะมันบอกขึ้น
จะได้บ่ออกจังจะเอาไม้ขอแซม
มันก็มีตัวออกตัวบ่ออกเนาะพี่น้อง
เรานะ เราอันนี้
อืมดับแน่
มือจะเสียมาเหอะ
เสียดายวางมัน
วางเลย
มือจะเสียมาเหอะ
วางมันบ่ออกนั่นเสียดาย
โหจะไปเฮ็ดคันใหญ่แท้บ่ยาย
เธอหลายคนลูกหลานแซงญาติกันชิ่งกันกันตกนานพัก้
โอ ยเสียดายเด้เสียดายพื้นที่เด้
เสียดายเสียดายมันมาแล้วแม่ลูกอ่อนอ้อมข้างอยู่
<laughs> แล่นอ้อมข้างอ้อมแอวบ่
อืมตัวใดมันบ่อยากขึ้นกระโถด
คันบักใหญ่ๆหนึ่งพันคันอันอันนี้เพิ่นนะ
เพอเซาะเพอจอนเอื้อ
มันขึ้นมาเนี่ยอัด
หึ
อัพ
ไหน
ขึ้นมาในซัดไว้นะพอขี้งัวแล้วมันหลาย
แม่นมาเพิ่นหลาย
พอแต่ว่ามันติดมันกินแล้ว
ขี้ง่วงเขาไม่เป็นพูดอยู่บ่เขาว่ามีแต่ขี้ดิน
โอ้ยอย่าเว้าเบิ่งแหน่ผู้
มันเบิดในนี่ขี้ข้านไปเอาแล้วไป
โอ้ยเบิดนี่ก็งามแล้วขี้งัวน่ะมันงามโดนใส่เทื่อเดียวจบ
ใช่แต่ว่าเจ้าจีมอีพุ่นแหละ จีมเงามันถึงใส่อีก
จิ้มเหงาก็เอาขี้เกียจแล้ววะเนาะล่ะตุ้ย
ขี้ข้านก็บ่เอาหยังแล้วเทื่อเดียวแล้ว
นี่แล้วแต่เทื่อเดียวโลดบ่อยากขึ้นก็ขึ้นบ่อยากขึ้นก็แล้วแต่
เจ้าอยากได้ก็แม่ตักเอาคว้าขี้ง่วงในเฮือนนั้น
นิสัย
นี่จะล่างนะ
โอ้ยไปหาเว้า
ไม่ฉันว่า
อยู่ได้ให้แล้วเจ้าตักเออ
จะตักเอาโลดน้ำ
อืม
ตอนว่าอยากได้ก็เข้าไปตักเอาน้ำกัน
เอาไว้ใส่หน้าโลด ไว้ให้มันใส่ข้าวหลายๆ
เดี๋ยวนี้เอ้ยเอาขี้แกบไปใส่แล้ว
คนออกมาสวยอันนี้มันก็ฮ้อนแหละ
อืม
ตะกี้มันมีแต่ขี้ง่วงแล้วเดี๋ยวนี้เอ้ยเอาขี้แกบไปใส่มาแล้ว
เมื่อคืนนี้บ่แม่นเวหาผู้บ่าวแถวอันห้วยบ่
บอเป็นรอยครัวได้ค่ะเป็นรอย
<laughs>
เป็นแนวใดผู้
หัวมันน้ำลายให้เป็นรอยห้องก็จอดจอดจอดให้แตกยังฉันวะ
อืม อืม
คนหลายเนาะบ้านละอันบ้านใหญ่
เขาเจ้ายามครัวพี่น้องเมื่อคืนนี้
พอมันมือวันซ่า
มี แต่ผู้บ่าวเอิ้นใส่ผู้สาวผู้สาวผัดบ่จอด
พอปูหน้างานนะจิ
พ่อปู่อาจบ่ เอาอยู่อัน อยู่ในหนองผือเด้ซะก็ก็เอิ้นใส่อยู่
ไม่ใช่ปูข่อยกับลูกบ่จักข่อยบ่ได้เบิ่งคัก
เอ้าเอ้าเอ้าอยู่เขาเอิ้นใส่อยู่เจ้าคือบ่จอดซะ
สงสัยปูข่อยกับไปบ่จักข่อยบ่ได้เบิ่งคัก
อืม
ไหนคือว่าสิลงไปหาปู่
เขาบ่จอดได้
อืม
คนหลายโพดยืนช่องขยะอยู่ออกไปฆ่าก็บ่เบิด
อืมอยู่เฮ้ยเจ้าก็เมาเบิดแล้วแหละ
เจ้าสีว่านทางหยังจะคือพูดหลายทาง
ถ้าข่อยมีแนวปลูกลายอยู่นำ
ประกาศปักหอม
บ่เขาสิว่าจะบ่ฮ้องกับผักชีไว้ให้เขากิน
ผักหอมสองนานผักชีสองนานบ่
เออพอ
โอ้
โอ้ผักชีพูนน่ะนานบักใหญ่เลย
น้ำข้าวกินบ่ได้พ่อมือดอกซ้ำนั่นน้ำ
ป๊า
ค่อยๆเสียไว้ปลูกมะเขือมะเตวตัวนี้นะ
เออเอามาคือลง
นี่ยังอีกนานหนึ่งนี่
บ่พอแล้ว
บอพอแล้ว
ไอ้ยังมาเว้า
คันบ่พอก็พอหุ่นเทิงพุ่น
เออเขาจะปลูกมะพริกมะเตว
อืมมันพี่มาเตี๋ยวบ่
เขือกิน
ใส่ว่าอาจดีเพิ่นว่าสิเอาดอกผักกาดดอก
บ่จัก
เพิ่นว่าสิเอาอัน ต้นผักกาดดอกเขาก็อยากได้อยู่
ถ้ามีข่อยก็อยากเฮ็ดน้ำไว้ปลูกผักเสริมจะเอามาให้
สิปูนั่นนี่บ่
เออผักเสริมนี่ เออนี่เอามองนี่
ผักในหน้าบ้านเท่านั้น
นี่เอาตัวนี้ อ่ะ
การอ่อนมันจะเอาเมื่อปลูกแต่ที่นั่นมันตายดับแล้วก็ข่อยนั้น
ตายแล้ว
อืมมันมักกินแบบนั้น
เดี๋ยวจะก็เอานานลงมานี่ยับลงมาอีกนานหนึ่ง
ปลูกอยู่โน่นว่าจะเป็น
ปลูกอยู่โน่นพู
มันจะไก่ขี้งัว
อืม
หากเขาอยากปลูกใกล้เขาเขายันเขากินมาเขาอยากเห็ด
เออพี่แหละปลูกอยู่ทั้งตีนเจ้าพี่เนี่ย
แต่เขาสิเฮ็ดแบบใดเลย
เขาสิเทโอ้ยโอ้ยอย่าพาเอาทั้งนั้นนะบ่บ่เอาขึ้นนี่เอาวางตีนเจ้านี่พักอันนั้นนะ พักยังก็พักเสริม
เสื่อมกับโบแบงเขานี่พักไผ่เขาเอามาที่อีแขกนั่นเด้
อืม
ปลูกลงกัดโลด
ผัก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 แพ้ว
เออ
อืมผักแพรว นี่แหละนะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็พากันเลาะส่งผักแล้วก็มาฮอดเจ๊ตุ้ยตุ้ยเนาะเบิดสุขุสุคน
เอ้า เออแม่ละเนาะห้าเอาผักกระเทียมมาใส่ในนี้
เออ มีบ่พ่อจะเอาผักกระเทียมมาใส่
อะไรพี่น้องเอ๋ยคลิปนี้บ่เอื้อก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเลาะส่งผักขายผักขายม่วนอยู่ทุกคน
ในจังมัด
สิบ สิบปลายมัด
สองมา
สิบสองมัด
อ่อนเด้
ก็ม่วนอยู่ได้พี่น้องขายผักขายหญ้าก็ได้เนาะเอาละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็เว้าหลายใหญ่ห่างติดตามไปบ้านอาจเด้อบ่สุขุสุขคนสบายด
สวัสดีเด้อจ้าสวัสดีจ้า พอสิออกมาให้ท่านโฮมกับบ่ท่านนี้ไปทางนี้
ี โอ้ยจะสิไปทานฮูปแนวใดสวยแล้ว
คุยกับผู้บ่าวเด้อบ่ได้มาแล้วก็ลงรถไปเพิ่นไปบ้านรถได้
อืม
ไปจนบ่ได้อาบน้ำได้
บ่ได้อาบน้ำอีก
บ่
ตึกแฮน่ะก็บ่ได้อาบ
อาบแต่ว่า แต่ว่าน้ำก็ลงแล้วอยู่กระนองอีแขกจ้ะ
โอ้ เดี๋ยวมื้อนี้เนี่ยเอาชุดสวยๆไปตึกแฮเด้อ
ชุดช่วยได้ใช้บริษัทมาสิซักก็นอน
บ่ได้ บ่ซักกะยาใส่ลงน้ำ ใส่โลด เออ